สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เรื่องการคูณ แต่ว่าวันนี้นะคะเรื่องการคูณของเรานะคะ จะเป็นการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถ หาผลคูณจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณได้นะคะ <coughs> การหาผลคูณของจำนวน1หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณ ต้องอยู่ ในหลักหน่วยก่อนเราก็ต้องคูณในหลักหน่วยก่อน แล้วก็คูณในหลัก10ถ้าผลคูณในหลักใดครบ10หรือมากกว่า10ให้ทดจำนวนที่ครบ10ไปหลักถัดไปทางซ้ายเราก็จะใช้วิธีการ คูณเหมือนกับการบวกหรือการลบนั่นก็คือการทำในหลักหน่วยก่อนแล้วถ้ามันเกิน10ขึ้นมาเราก็จะต้องนำ ตัวทดไปวางในหลักถัดไปนั่นเองค่ะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะตัวอย่างแรกนะคะ3คูณ15เราก็ต้องคูณในหลักหน่วยก่อนนั่นก็คือการเอา3มาคูณ5ก็จะได้เท่ากับ15หรือ1 10กับ5หน่วยนะคะ เขียน5ในหลักหน่วยและทด1ในหลัก10มาดูเลยค่ะ15นะคะคูณ3 3คูณ5ก็จะได้เท่ากับ15ใช่ไหมคะเราก็ตั้ง5ค่ะตั้ง5เลยค่ะแล้วก็ทด1อย่าลืมวงกลมไว้ด้วยนะคะจะได้จำได้ว่า ตัวนี้คือตัวทดนะคะถ้าเป็นการบวกเราจะเอาตัวนี้มาบวกกันเลยแต่การคูณไม่ใช่นะคะเราจะต้องนำ ผลลัพธ์มา คูณนะคะต่อไป3คูณ1ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ3 1 3จะได้3ใช่ไหมคะและจะได้3เราก็นำ3มาบวกกับ1ที่อยู่ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับ4ค่ะ นั่นก็คือเอาผลคูณไปบวกกับจำนวนตัวทดที่อยู่ตรงนี้ ดังนั้น3คูณ15ก็จะได้เท่ากับ45ค่ะ ในตัวอย่างถัดไปนะคะ8คูณ47การแสดงวิธีทำ47ตั้ง8เป็นตัวคูณนะคะ 8 7 8 7 56 6เราก็เอา6มาตั้งแล้วก็ทดด้วย5ต่อไป8ตัวนี้เสร็จหรือยังคะยังไม่เสร็จค่ะ8ก็นำมาคูณกับ4 8 4 32 32มาบวกกับ5 32แล้ว33 34 35 32แล้ว33 34 35 36 37เราก็จะได้เท่ากับ37เราก็ใส่37ลงไปเลยค่ะเพราะว่าข้างหน้าตรงนี้ไม่มีตัวคูณแล้ว ข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ376ค่ะ ไปดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ7คูณ32เราก็ตั้ง32เลยค่ะ ก็คูณด้วย7อันดับแรกคูณด้วยหลักหน่วยก่อนนะคะ7คูณ2 7 2 14ตั้ง4ทด1ต่อไป7ยังไม่เสร็จนะคะก็เอา7มาคูณ3 7 3 21 21บวกอีก1ก็เป็น22ก็ได้คำตอบว่า224ยากไหมคะ ไม่ยากเลยแต่นักเรียนจะต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะคะจะได้ง่ายต่อการ ทำการคูณ ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ27คูณ24คูณ7 24เป็นตัวตั้ง คูณด้วย3 3 4 3คูณ4ก็ได้เท่ากับ12ตั้ง2ทด1 3ก็นำไปคูณกับ2ก็จะได้เท่ากับ72นะคะ ข้อนี้ก็ตอบ72ค่ะเลข7ตัวนี้มาจากไหนเอ่ยก็เอามาจาก3คูณ2ได้6 6แล้วก็บวกอีก1ก็เป็น7นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในเล่มสีชมพูในแบบฝึกหัดที่510หน้า178 179และ180นะคะมาดูตัวอย่างในหน้า178ก่อนนะคะในข้อที่1ค่ะวิธีการตั้งคูณในข้อที่1 19คูณ3โจทย์ให้มาว่า19คูณ3เราก็ตั้งโจทย์เป็น19คูณ3 9 3 9 39ก็ได้เท่ากับ27ตั้ง7ทด2นะคะต่อไป3ก็นำ3ไปคูณกับ1 3 1 3 3แล้วบวกอีก2ที่เราทดไว้3และ4 5ก็จะได้เท่ากับ5นะคะเดี๋ยวครูแก้ตัวอย่างแป๊บนึงข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ5นะคะ 5เราก็จะตอบเท่ากับ57นะคะโอเคค่ะ เอาละ เราก็จะได้คำตอบเท่ากับ5นะคะก็ตอบว่า57ค่ะแค่นี้เองค่ะใน2หน้านะคะต่อไปมาดูตัวอย่างในหน้า179ซึ่งทำไมมันมี3ช่องเมื่อมันมี3ช่องนะคะ4คูณ53คูณ4 4คูณ3จะได้เท่ากับ12ตั้ง2ทด1ตั้ง2ทด1 4ก็ไปคูณกับ5อีกครั้งหนึ่ง4 5 20 20แล้วบวกอีก1ก็เป็น21ข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ212นะคะ แล้วต่อไปในหน้า180นะคะ ในหน้า180หน้า180นะคะการแสดงวิธีทำ วิธีการแสดงวิธีทำนะคะโจทย์ให้มาว่า3คูณ25เด็กๆก็เขียนเลยค่ะ25 25ตั้งก่อนนะคะแล้วก็คูณด้วย3พยายามเขียนตัวเลขให้มันตรงหลักนะคะหลักหน่วยก็ตรงหลักหน่วยนะลูกมันจะง่ายต่อการนักเรียนหาผลลัพธ์นะคะ ต่อ3อันดับแรกเลยค่ะ3คูณ5 3 5 15ตั้ง5เลยค่ะตั้ง5ทดด้วย1ทด1ไว้ข้างบนตรงนี้นะคะ ต่อไป3ตัวนี้เรียบร้อยหรือยังคะยังไม่เรียบร้อยนะคะ3ตัวนี้ต้องนำไปคูณกับ2 3 2 6เราใส่6เลยไหมลูก ไม่ใส่ค่ะเราจะต้องนำไปบวกกับ1ที่อยู่ด้านบนก่อน3 2 6บวก1ก็เป็น7ข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ75นะคะอย่าลืมขีดเส้นนะลูก ขีดตรงตัวคูณ1ครั้งขีดตรงผลลัพธ์2ครั้งนะคะแล้วก็ตรงตอบตอบให้ใส่เลขไทยนะคะ มีการบ้านมีงานนักเรียนทำ3หน้านะคะในวันนี้ อนุญาตให้ส่งได้จนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ อย่าลืมทำงานให้เรียบร้อยส่งคุณครูทางไลน์อย่าลืมท่องสูตรคูณด้วยนะคะสิ่งจำเป็นของนักเรียนนั่นก็คือการท่องสูตรคูณเพราะในเรื่องถัดไปก็จะต้องใช้สูตรคูณเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นท่องสูตรคูณให้แม่นเลยนะในวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย